ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับ ตัวเลื่อย One Shop นะครับ ตัวภายในเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่น สิ้นปีนี้ก็ว่าจะเปลี่ยนเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ยังทำงานได้ดีอยู่ ก็จะเอามาฝากเพื่อนๆ ที่จะสร้างเองนะครับ เราก็จะทำคลิปลงใน YouTube นะครับ โอเค เรามาลองชมลิฟต์ ตัวนี้ได้ออกแบบโดย ผมสร้างเองนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะมาบอกขั้นตอนวิธีการทำ นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ